ปุ่มสวิตช์ล็อก รุ่น Fortuner TRD 2015-2019 ครับ วิธีติดตั้งไปดูเลย
ชุดปลดล็อกกลอนประตูครับ ดึงขึ้นตรงๆครับ กดชิปตรงเบรกมือนะครับ ร้อยสายเข้าไปด้านคอนโซลครับ แล้วก็ไปล้วงขึ้น โอเค กดล็อกลงไปเสียบสวิตช์ครับ ถอดมือ ดึงบันไดข้างขึ้นก่อนครับ แล้วตัวนี้จะมีหมุดนะครับหมุด หมุนหมุดออกก่อน ดึงออกตรงๆครับ ด้านซ้ายครับ ล็อก สายไฟที่เดินไปนะครับ ล็อกตามขอบ มันจะมีหมุดอันหนึ่งดึงออกมาเพื่อเอาสายลงไปด้านใน หมุดของพรมครับแล้วก็เสียบเหมือนเดิม สายล็อกไปใต้พรมได้นะครับ ดึงพรมขึ้นมาแล้วก็เอามือยัดสายลงไปด้านล่างครับ หรือไม่ก็ลอยข้างบนลอยข้างบนจะยากกว่าครับลอยได้ครับ ล็อกลงมาครับ ครับ กดก่อนนะครับกด เสียบ แล้วก็เอาหัวอีกด้านหนึ่งเสียบเข้าไปครับ เท่านี้เองนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ สวิตช์กดลงไป ไม่ดีครับ ไม่ดีติดครบ เวลากดไฟมันจะหาย อันนี้คือ ไม่ดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับเสียบปลั๊กได้เลย ไฟดับ เรียบร้อยครับ